หลายคนที่เชียร์อาจจะมีเสียดายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนี้ครับคุณต่ายชุติมานะครับอดีตภรรยาของคุณทิมพิธานะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรานี้ครับหลังจากที่กระแสการเมืองครับมาแรงครับว่าคุณพิธาเนี่ยจะได้เป็นนายกนะครับก็ถูกจับตาถูกโฟกัสโดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางด้านครอบครัวกับอดีตภรรยาอย่างคุณต่ายชุติมานะครับมีกระแสในโลกออนไลน์ครับทั้งคนที่เชียร์คุณพิธาแล้วก็คุณต่ายเนี่ยให้กลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กลับมาเป็นพ่อเป็นแม่ของน้องพิพิมและเป็นสามีภรรยากันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีภาพมีคลิปอะไรก็จิ้นกันว่ากันไปล่าสุดครับในรายการคุยแหลกแดกดึกของคุณมดดำคชาภาเนี่ยเขามีการเชิญคุณต่ายชุติมาเนี่ยมาในรายการแน่นอนว่าเจอพิธีกรฝีปากกล้าอย่างคุณมดดำเนี่ยก็ต้องเค้นความลับถามกันตรงๆตอบกันตรงๆในรายการเลยครับมีการมาดูดวงกันที่บ้านคุณมดดำครับและคำถามที่พี่มดดำถามคือเกี่ยวกับเรื่องของอดีตคนรักอย่างคุณทิมพิธาเนี่ยนะครับจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดนี่เรื่องคุณทิมพิธานะครับ คุณมดดำถามครับตอนนี้เนี่ยคุณทิมพิธาอดีตสามีของคุณเนี่ยคนเขาเชียร์ให้ return เนี่ยยังไง คุณต่ายชุติมาบอกว่าที่คนเชียร์ให้ return เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าติดภาพเก่าๆในอดีตมามากกว่านี่ไปดูภาพเก่าๆในอดีตมาซะมากกว่าครับและมีคนเขาบอกว่าเคมีคุณต่ายกับคุณทิมพิธาเนี่ยเข้ากันมากนี่ คุณต่ายถามกลับเขาว่าแล้วรู้ได้ยังไงว่าเคมีจะไม่เข้ากับคนอื่นนี่เป็นไงครับ และถามต่อว่าถามจริงๆตอนนี้เนี่ยรู้สึกเสียดายไหมเสียดายคุณทิมพิธาไหมที่ตอนนี้เขากลายไปเป็นขวัญใจผู้หญิง ทั้งประเทศไปแล้ว คุณต่ายบอกว่าก็ดีแล้วให้เขาเป็นขวัญใจคนอื่นไปนี่ ครับก็ตามนี้นะครับผู้ชมหลายคนบอกโอ้โหเชียร์โน่นเชียร์นี่ซึ่งในรายการเนี่ย คุณต่ายชุติมายังเปิดเผยเรื่องคนคุยความรักครั้งใหม่ที่เป็นเด็กอายุห่างกันถึงสิบสองปีด้วยกันที่มาจีบแล้วก็กำลังคุยกันอยู่นะครับนี่ก็ เปิดทางให้กับรักใหม่เปิดใจให้กับรักใหม่ครับแต่ก็ยังคงสถานะ พ่อแม่ให้กับน้องพิพิมนะครับส่วนเรื่อง return อะไรเนี่ยคงจะต้องเป็นเรื่องของเขาสองคนแล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ